Dogecoin เตรียม Moon พ่อหมาElonขยับแล้ว กราฟมีจุดเข้าซื้อทำกำไรไหม เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับผม Crypto Teller วันนี้มาอัปเดตกราฟของ Dogecoin กัน โอ้โห รอกันมานานนะครับกับสาวก Dogecoin แบบเราๆเนี่ยอ้าวแอดมึงเป็นสาวกตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมบอกนะครับ ผมติดดอยตั้งแต่ 12 บาทนะครับ ดังนั้น Dogecoin เนี่ยนะครับอยู่ในสายเลือดของผมอยู่แล้วนะ <laughs> มาดูกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ขอขอบคุณข่าวจาก Bitcoin Addict ด้วยนะครับ เขาก็โพสต์ว่าล่าสุดเองเนี่ยมีคนไปพบ source code นะครับในเบื้องหลังของเว็บไซต์เนี่ยว่าตัวของบริษัท Tesla เองเนี่ยมีการที่เขาพบนะครับว่ามีการทดสอบการจ่ายเงินเนี่ยซื้อของในบริษัท Tesla เนี่ยจริงๆแล้ว Tesla ก็ไม่ได้มีแต่รถนะครับ ก็มีอย่างอื่นด้วยนะ ด้วยเหรียญ Dogecoin นะครับ หลังจากที่ข่าวนี้พุ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โห Dogecoin ก็พุ่งรับข่าวดีมา 3-4 วันแล้วนะครับ หลังจากมีข่าวดีมาเนี่ยทรงกราฟมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเนี่ยเราดูในภาพใหญ่ก่อนนะ มาดูในภาพ Time Frame Week ภาพ Time Frame Week เนี่ยบอกอะไรเราบ้างครับ ภาพ Time Frame Week ง่ายที่สุดเลยครับ Dogecoin หลังจากที่ขึ้นไปแตะ All Time High ที่มันโอ้โห 0.7 0.8 เหรียญนะ ก็ร่วงกันอย่างระเนระนาดจนเหมือนจะนะครับ จนเหมือนจะสร้างฐานได้แล้วหรือเปล่า ฐานของ Dogecoin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0. นี่นะครับ ประมาณ 0.158 นะครับ ถึง 0.1213 นะเป็นฐานตรงนี้ แล้วพอมาถึงฐานตรงเนี้ย ตัวของ Dogecoin เองเนี่ยมันมีแนวโน้มยังไง 1 ครับ Dogecoin ถ้าเราดูในธีมใหญ่ๆของเขาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเขาสวิงอยู่ในราคาของ 0.16 ถึง 0.34 ดอลนี่คือจุดสวิงราคาใหญ่ของเขานะครับ ถ้า Dogecoin อยากจะ moon เขาจะเป็นต้อง break 0.34 ดอลไปให้ได้ ถ้าเบรกไม่ได้ครับ เขาอาจจะมีการวิ่งอยู่ในกรอบ sideway กรองใหญ่แบบนี้ไปก่อนนะครับ 2 ครับ ก่อนที่จะวิ่งไปถึง 0.34 เอาแนวต้านนี้ให้รอดก่อน แนวต้านเส้นสีขาวตรงนี้ครับ ที่ Dogecoin เคยเบรกมาได้ 1 ครั้ง แต่เบรกมาแล้วเห็นไหมขึ้นไปแตะ 0.34 ไม่ผ่าน พอล่วงลงมาไปสู่แนวต้านที่เคยจากมานะครับ Resistance become support เปลี่ยนไม่ได้ เพราะไม่สามารถยืนอยู่เหนือแนวต้านนี้ได้ ก็ทะลุทะลวงกลับไปสู่ฐานราคาเดิมของเขา ณ ปัจจุบันเองในภาพ Time Frame Day นะครับ ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวไหม ขอดูชัดๆหน่อย ยังไม่ได้มีสัญญาณกับตัวของตัว Dogecoin นะครับ เป็นเพียงแค่การยก low เล็กๆนะครับ มีการยก low เล็กๆตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆแล้วกันนะครับ ทีนี้ Dogecoin เนี่ยพอย่อมาถึงแนวรับแล้วเราจะซื้อเมื่อไหร่ 1 เลยนะครับ Dogecoin เรารู้แล้วแหละว่าเขาเนี่ยมันมีเส้นกดราคาที่เมื่อ Dogecoin คืนมาแตะราคานี้แล้ว ก็ร่วงกันไประนาวเลยนะครับร่วงลงไประนาวเลย ทีเนี้ย ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยถ้า Dogecoin นะ วิ่งขึ้นมาแตะตรงนี้แล้วไม่ผ่าน เขาจะร่วงลงไปสู่ฐานเดิมของเขา Key Takeaway ของ Doge เนี่ยคือของ Doge เนี่ยคืออะไร 1 ครับ กราฟอย่าทำ low ที่ต่ำสุด คืออย่าทำจุดต่ำสุดจุดใหม่ ยืออย่าร่วงต่ำกว่า 0.13 การที่ Dogecoin วิ่งร่วงต่ำกว่า 0.13 นั้น จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า Dogecoin กำลังจะลงไปสู่ฐานต่อไปของเขา อาจมีสิทธิ์ลงไปถึง 0.085 เลยก็ได้ อันนี้ในมุมมองที่ลง แล้วในมุมมองที่มันจะขึ้นล่ะ เราจะมีจังหวะในการเข้าซื้ออย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนี่นะครับ รอมันเบรกเส้นกดราคาตรงนี้ไปก่อน ถ้าเราเอาเกณฑ์ตามเส้น trend line เนี่ย แสดงว่าไง ถ้ามันขึ้นไปแล้วผ่านไม่ได้ แสดงว่าเขายังไม่เปลี่ยนเทรนจาก downtrend เป็น uptrend แต่เมื่อใดที่เขาเบรกเส้นกดราคาตรงนี้ไปได้ อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกจากเส้น trend line ว่าเฮ้ยเทรนมันเริ่มเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า สามารถทำลายเส้นกดราคา trend line เก่าได้แล้ว เวลาซื้อเบรกแล้วซื้อเลย หรือรอ break retest เด้งแบบนี้ก็ได้โดยที่หากคุณซื้อด้วยกลยุทธ์นี้นะครับ แนะนำว่าให้ตั้ง stop loss ต่ำกว่า low ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็น low ตรงนี้ 0.36 หรือ low ข้างล่างตรงนี้เลยคือต่ำกว่า 0.3 ได้ทั้ง 2 low นะครับ นี่คือวิธีการซื้อของตัว Dogecoin นะครับ แต่นะครับต้องแตะตัวใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วระหว่างทางล่ะ ระหว่างทางไป 0.34 ล่ะ มีแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับ แนวแรกเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ คือแนวประมาณนี้ ประมาณ 0.26 นะครับ เนี่ย 0.26 ถึงประมาณ 0ประมาณ 0.3 นะครับ ประมาณนี้ 0.26 ประมาณ 0.3 เป็นแนวต้านที่ผมมองไว้นะครับ แนวต้านที่ 1 นะ จริงๆ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมมองใหม่ ปึ๊บ ลองตีเส้นดีกว่านะครับ ถ้าเบรกตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือมองในแนวต้านเล็กๆนะครับ ก็คือ 10.196 คืน 0.196 นี่เป็นแนวต้านเล็กๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นช่วงราคานี้ประมาณ 0.26 นะครับ ก็ระหว่างที่จะไป 0.34 เนี่ย เพื่อทำเป็น up trend ได้เนี่ย จะต้องเบรก 0.34 ก่อน แต่ระหว่างทางให้ระวังแนวต้าน 0.196 กับ 0.26 ไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของราคาต่างประเทศนะครับ สรุปเดี๋ยวจะไปราคาไทยกันต่อนะ สรุป Dogecoin ตามทรงกราฟแล้วมีจังหวะซื้อยังไงบ้างครับ ณ ตอนนี้เราจะหาจังหวะซื้อได้เมื่อมันเบรกเส้นกดราคา เส้นนี้มาส่วนแนวต้านเนี่ยให้ระมัดระวัง 0.196 0.26 และ 0.34 จำเป็นต้องเบรกราคานี้ไปได้เพื่อที่จะเป็น up trend ในภาพใหญ่ เพราะภาพใหญ่เรายังมองว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นทรง sideway แบบนี้อยู่เลยนะครับยังเป็นทรง sideway แบบนี้อยู่เลย นี่คือแผนของตัว Dogecoin หรือใครไม่อยากเข้าซื้อตอนที่มันเบรกเส้นกดราคา คุณรอซื้อตอนไหนล่ะคุณรอซื้อตอนไหนมาดูกัน คุณก็รอซื้อตอน Dogecoin เนี่ยมีสัญญาณซื้อแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณซื้อจาก Three Golden ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณซื้อจาก CDC Action Zone คุณรอภาพ Time Frame Day มีสัญญาณซื้อก่อน แล้วคุณก็ซื้อนะครับ ถ้ามันแดงคุณก็ออกเท่านั้นเองนะสำหรับตัวของ Dogecoin ก็ใครไม่อยากซื้อด้วยแผนที่บอกว่า break out ตรงนี้แล้วให้ซื้อ คุณรอ Three Golden หรือ CDC Action Zone เขียวก่อน แล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับอ่ะต่อมามาดูตัวของราคาไทยกัน Dogecoin ราคาไทย ราคาไทยเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ มาตีกราฟใหม่กัน ราคาไทยตัวของ Dogecoin แผนจะเหมือนเดิมนะ คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ราคาไทยเองเนี่ยก็สวิงอยู่ในกรอบของ ภาพใหญ่อยู่ที่ราคา 11.6 บาทถึง 5.3 บาท ดอทเนี่ยอย่าหลุดต่ำกว่า low นี้นะครับ อย่าหลุดต่ำกว่า low นี้นี่ อย่าหลุดต่ำกว่า 0. 4.7 นะครับ 4.7 ถ้ามันอยากไปต่อเนี่ยห้ามหลุด 4.7 เลยนะครับห้ามหลุด 4.7 เลย ราคาไทยเป็นยังไงบ้างดู indicator ซิไม่มีสัญญาณกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับ จากภาพ time frame day แผนยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แผนยังอยู่เหมือนเดิมคืออะไร คุณลองตีกราฟดูนี่ คุณจะได้เส้นนี้ออกมา ได้เส้นนี้นะครับ เส้นกดราคาเส้น trend line เส้นประมาณนี้นะครับ เส้นประมาณนี้ นั่นหมายความว่าราคาประมาณไหนล่ะ ราคาประมาณไหน เดี๋ยวตีเส้นแนวต้านด้วยนะ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 6.8 นะครับ แนวต้านแรก แนวต้านต่อมาอยู่ที่ประมาณ 9.9 บาท นะ Dogecoin ราคาไทยครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม เข้าซื้อยังไง เข้าซื้อก็ต่อเมื่อมัน break เส้นกดราคาเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ break แท่งแรกซื้อเลยหรือรอ break retest เด้งก็ได้ หรือคุณไม่อยากซื้อตรงนี้คุณรอระบบภาพ time frame day เขียว ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เขียวกำลังจะเขียวและก็รอไปก่อนนะครับ ก็รอไปก่อน ก็คิดว่าถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ย ก็อีกสักพักแหละสัญญาณซื้อจะมา ใครอยากรอมาที่ปลอดภัยเนี่ยคุณรอให้ Three Golden หรือ CDC Action Zone ภาพ Time Frame Day เขียวคุณ Follow Buy ได้นะครับ อันนี้คือ 2 วิธีการซื้อแนวรับแนวต้านของตัว Dogecoin ราคาไทยที่เราต้องรู้ล่ะ อย่างแรกครับผมมองที่ 6.8 นะ 6.8 เบรกไปได้ 9.9 และ 11.6 ที่จำเป็นต้องเบรกเพื่อที่จะผลักดันให้ Dogecoin เป็นตัวของ Up Trend ในภาพใหญ่ เพราะภาพใหญ่มองเป็น sideway อยู่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลย ถ้าเขาเบรกไปไม่ได้ ถ้าเขาเบรกไปไม่ได้นะครับ เขาจำเป็นต้องเป็นไง เขาจำเป็นต้องอย่าหลุด 4.7 บาท ถ้าหลุด 4.7 บาท มันจะลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะพอใจเผลอๆอาจจะไปพบกับอีกทีนึง 2.7 บาทก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วข่าวดีของ Dogecoin มายังไงก็ตาม คุณต้องเข้าซื้อแบบมีแผนการเทรดและควบคุมความเสี่ยงโดยการตั้ง stop loss นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปแบบช่องเราเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยใครอยากสนับสนุนช่องเรานะครับทำง่ายๆผ่านการสนับสนุน Youtube Membership นะเดือนละ 150 บาทนะครับ กดสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยหรือกดปุ่มสมัครที่ใต้คลิปได้ เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีกับการเทรดนะครับ สาวก Dogecoin ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ด้วยรักและชามานานสำหรับนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ